มาเด้อพี่น้อง มากินนึ่งกบแซ่บๆ สะละลา
เจ้าปู่คู่บ้านศักดิ์สิทธิ์ ทั่วสารทิศลือเลื่อง ฟูเฟื่องความอุดม แหล่งผสมอารยธรรม ปลาแดกล้ำเลอค่า สมฉายากุดวังซอ พี่น้องเอ๋ย ธงชัย ชาแนล ภูมิใจเสนอ
ครับ วัตถุดิบนะครับ ก็สิมีกบนานะครับ อันนี้คือกบนานะครับ ผมไปใส่แงบ แล้วก็ผักที่เฮาสินึ่งนะครับ มีเครื่องหอม เช่น ตะไคร้ ใบมะกรูด ผักหอมนะครับ เครื่องอิหยังก็ว่าไป ผักอีตู่นะครับ บัดนี้เฮาก็สิมาโขลกพวกเครื่องหอมใส่กันเนาะ พวกบักพริก พวกข่า ตะไคร้ นี่แหละครับ โขลกให้ละเอียด หลังจากนั้นเนาะ เฮาก็เอาของที่เฮาโขลกนี่นะครับ โขลกละเอียดแล้ว พอหยาบๆ นี่ก็ได้ จั่งได้ยำ อันนี้ก็เอามาหมักใส่โตกบเนาะครับเนาะ มาหมักใส่โตกบ เพื่อที่จะลดความคาวนะครับ กบผมก็สิล้างดีๆ แล้วก็เพื่อลดความคาว เอายางมันออกเนาะ ครับ มาหมักใส่กับโตกบ นี่ครับพี่น้อง กบไข่พร้อมเด้อครับ กบไข่กบมัน เป็นกบแม่หมดทั้งสองตัวนี้ เลยจ่งไว้ท่านึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็เฮาก็สิผสมนะครับ ผสมส่วน เพื่อที่จะให้เครื่องนั้นมันเข้าเนื้อกบจักหน่อยนะครับเนาะ ผสม เพื่อจะให้พวกเครื่องหอมของเฮานี่ ให้มันไปอยู่ในตัวกบ กบเฮาสิได้บ่คาวนะครับ สิได้หอม เดี๋ยวเสร็จจากกระบวนการนี้แล้วก็สิเอาไปจัดใส่ซึงเนาะครับเนาะ เป็นซึง ซุมื้อนี้ก็มีซึงไฟฟ้า ซึงไฟฟ้า ซึงไฟฟ้า เพื่อที่จะนึ่งต่อไป แต่ก่อนหมู่ผมก็นึ่งใส่หวดแหละตะกี้ นี่ครับ จัดเรียบร้อย เทิงผักนึ่ง เทิงผักเครื่องหอมนะครับเนาะ ใบบักหูด ผักอีตู่ หัวสิงไคนะครับเนาะ วางกบไว้เทิงๆ ไปครับ ไปนึ่งนำกัน พอเวลามาพอประมาณก็สินี่ประมาณนี้ครับ กำลังขึ้น กำลังสิสุกนะครับเนาะ นึ่งกบ กบนาบ้านเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งครับ มันสิเป็นจั่งใดนะครับ นี่ครับ ครับ กำลังขึ้นเนาะ นี่กำลังฮ้อนครับ อีกสักครู่ครับ อีกประมาณจัก 10 20 30 นาทีเนาะครับเนาะ เพื่อจะให้มันสุกดีแล้ว เฮาจั่งสิเอามาแกะ ต่อมาครับ นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ พอถิ่มไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะตักใส่จานก่อน อันนี้คือตักใส่จานแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมทานนะครับเนาะ มาเบิ่งพี่น้อง สี่ขามันพุ้นน่ะ ขาวจูนพูน โอ้ย ขาใหญ่คัก จั่งใดก็ไปกินข้าวนำกันครับ หวัดดีครับ